ทุกคนคะซีไม่ได้หายไปไหนนะคะซียังอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแอบหลบไปเตรียมงานเทคโนโลยีที่คุณไม่ควรพลาดมาบอกต่อ และวันนี้พร้อมที่จะมาบอกทุกคนกันแล้ว ทุกคนน่าจะทราบนะว่าซีเดินทางไปต่างประเทศไปงาน ซี อี เอส มาหลายปีมากๆ ไปสอดส่องเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ มานำเสนอใช่ไหมแต่ทุกคนเจอกันได้แค่ผ่านจอเท่านั้น ตอนนี้ค่ะซีจะทำให้คนไทยทุกคนได้สัมผัสจริง ไม่เพียงแค่ดูกันต่อไป เราย่อโลกเทคโนโลยีสุดล้ำมาให้คนไทยได้ใกล้ชิดแบบ Exclusive ใครมือไม้คันต้องได้มาเล่นได้มาจับได้มาสัมผัสเทพ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ Asia Techland ในปีนี้ มาพร้อมกับคอนเซปต์การเปลี่ยนแปลงโลกที่มี เอ ไอ เป็นตัวขับเคลื่อน เราจะมาสัมผัสด้วยตาว่า คนที่พูดว่า เอ ไอ ครองโลกนั้นมันจริงหรือไม่ภายในงานนะคะ ทุกคนจะได้พบกับเทคโนโลยีสุดล้ำ สี่ โซนด้วยกันตื่นเต้นไปกับ สิบห้า ห้อง ห้องวาร์ปนี้จะทำให้คุณค้นหาคำตอบของโลกเทคโนโลยีแบบ Immersive สุดๆ ใครที่เป็นสายกินเราก็เอาใจสายไลฟ์สไตล์นะคะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ก็ ไอ ที ได้นะคะ เรามีตรอกอาหารแห่งอนาคต Imagine ว่าคุณจะได้เจอกับตรอกข้าวสารปี สองพันสามสิบ มันจะเป็นเช่นไร ล็อกคิว กดลงทะเบียนมาเจอกัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤษภานี้แล้วนะคะทุกคน Royal Paragon Hall เดินมาเจอกันกับ ซี ซีจะอยู่ในงาน สี่ วันเต็มๆค่ะ ใครสนใจที่จะมาร่วมออกบูธแล้วมั่นใจว่าเป็นเทคโนโลยีที่ซีอาจจะหลุดพลาดสายตาไปทักกันเข้ามาผ่านช่องทาง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ techland dot co ลงทะเบียนก็ลิงก์นี้เหมือนกันนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะในงาน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มันก็ต้องว่างสักวันแหละถ้าให้ใจกันน่ะ สีแรงนะ